สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้เดี๋ยว part นี้ผมจะไปหารถคันใหม่ เพราะว่ารถคันเก่ามันก็ใช้งานไม่ค่อยดีแล้วด้วยมันช้านั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขอนอนกันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็ได้มืดเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มนั่นเอง เดี๋ยวผมขอนอนกันก่อน สามารถนอนได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าที่แถวบริเวณนี้จะมีซอมบี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อนเลย ไปนอนไป อ่ะสามารถนอนได้ เออเมื่อกี้ผมเห็นมีผู้รอดชีวิตของผมอยู่นะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ตอนนี้ผู้รอดชีวิตของผมก็มาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ตรงนี้ด้วย เออตรงนี้น่าจะเป็นจุดล่าสุดมั้งที่ผมทิ้งผู้รอดชีวิตด้วยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นผู้รอดชีวิตที่ผมได้ไล่ออกไป อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตผู้ชาย อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตผู้หญิง ผมจำได้เลย เดี๋ยวเพราะว่าผมหารถแถวบริเวณนี้ก่อน ตอนแรกก็กะว่าจะเข้าเมืองนะ แต่ในเมืองมันไกลเกินไป เดี๋ยวต้องหารถแถวบริเวณนี้ก่อนก็ได้ จะเป็นรถสองประตูหรือสี่ประตูก็ได้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะจริงเยอะจริง แป๊บหนึ่งนะกระสุนปืนก็ไม่มีด้วย โอ้ไม่นะ กระสุนปืนลืมดูเลยทุกคนดูดิ กระสุนเหลือน้อยมากเลยตอนนี้ เอ้ยไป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 ไม่ไหวไม่ไหวเยอะจริงเยอะจริง เออปืนพกยังมีอยู่มา ขอใช้ปืนพกแล้วกันทุกคน เฮ้ยเปิดมาก็โหดเลยนะทุกคน เปิดมาก็โหดเลย ขึ้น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 โอ้ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง มันสามารถเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย อ่าไม่น่าจะเข้ามาได้นะโหเกือบไปแล้ว ดูดิทุกคนยังเยอะเลยอ่ะด้านบน ยิงถึงหรือเปล่าเนี่ย อ่าโอเค ยิงถึง ขอยิงไปก่อนนะ โอเค อยากใส่เก็บเสียงอยู่นะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเก็บเสียงเลยอ่ะ เออ เก็บเสียงผมจำได้ ผมเคยใส่ไปแล้วแต่เก็บเสียงมันหายนะ ไม่รู้ว่าหายไปไหน มา ขอ ยิงหัวไปทีละตัวเลย มีอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่านี่ไง อุ้ยทุกคนดูดิเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว นี่ไง headshot ไปซะ ยิงเรียงตัวเลย โอเค เฮ้ย โดนสอง โดนสอง โดนไปสอง นี่ยิงสามโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมต้อง craft กระสุนปืนก่อนนะ ผมจะ craft กระสุนปืนอะไรเนี่ย ลูกซอง ลูกซองดีหรือเปล่าเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าผม craft เป็นกระสุนลูกซองแล้วกันนะ โอเคมา เดี๋ยว craft กระสุนลูกซองกันก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าสามารถ craft ได้หรือเปล่า โอเค craft มาประมาณสักห้าสิบ แล้วก็ Assault Rifle Assault Rifle สามารถ craft กระสุนได้หนึ่งร้อยสามสิบนัด แล้วก็ในแม็กอีกห้านัด ห้านัดเหรอห้าสิบนัดสิ ผมได้ไปแต่ง magazine นั่นเอง มันก็เลยกินกระสุนไปเยอะสักหน่อย มาทุกคนได้เวลาที่เราจะไปหารถกันแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีซอมบี้ด้านหน้าหรือเปล่า อ่า มีซอมบี้ด้านหน้าสองตัว อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปยังไงเดี๋ยววะเนี่ย ถ้าผมวิ่งออกไปผมอาจจะโดนอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนโดน เอาโดนเฉยโดนเฉย สงสัยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเฉยว่ะอ้าวเทเวอร์เดินปีกันเลยทีเดียว เมื่อกี้เทเวอร์ยังไม่ได้เดินแบบนี้นี่ใช่ไหม มาทุกคน เดี๋ยวผมขอว่ายน้ำออกไปเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะตามผมมาหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ายังไงมันก็ต้องตามผมมาอย่างแน่นอน อ่ะมันเริ่มวิ่งมาแล้ว มันเริ่มวิ่งมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงสองตัวอุ้ยหลายตัวแล้วทุกคน หลายตัวจริง ที่มันไม่ปลอดภัยก็มันไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะมันเป็นทางตันด้วยไง ตรงนี้มันก็ไม่สามารถเดินออกไปไหนได้ ต้องออกทางนี้ทางเดียว โอ้เยอะจริง เยอะจริง ยิงไม่ได้ด้วยนะยิงยากด้วยโอ้โหเปิดมาก็โหดเลยทุกคนซอมบี้หน้าแคมป์โหดจริง แล้วด้านหน้าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะเผื่ออาจจะมีรถมีอะไร มีรถอยู่นะแต่เป็นรถที่พังนั่นเองขึ้นได้หรือเปล่าอ่าโอเคขึ้นได้อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไงด้านหลังมันตามผมมาว่ะมันว่ายน้ำตามผมมาได้เฉยเลยเมื่อกี้ยังเดินปกติเลยแต่โดนซอมบี้ตบบอกเลยว่าเดินไปอีกเลยทีเดียวเออมีซอมบี้ด้านหน้าหนึ่งตัวเดี๋ยวผมว่าผมขอใช้เป็นปืนพกแล้วกันนะปืนพกมีเก็บเสียงนั่นเอง โอเคโดนหัวไปหนึ่งตรงนี้มีหลายตัวมากต้องมองหลังด้วยเผื่อจะมีซอมบี้วิ่งมาไอ้กลุ่มเมื่อกี้เนี่ยกลุ่มซอมบี้ฝั่งนู้นอาจจะวิ่งมาก็ได้ซอมบี้ตรงนี้เยอะมากเลยริมหาดตรงนี้เนี่ย ดีนะที่ไม่มีซอมบี้วิ่ง โอเคยิงเลี้ยงตัวไปก่อนจังหวะนี้ นั่นละตัวนั่นละตัวไม่เปลืองกระสุนอย่างแน่นอนถ้ายิงโดนหัว โอเคเรียบร้อยครับผมฝั่งนี้เหลือด้านหน้าหลายตัวเลย เยอะจริงเยอะจริงเดี๋ยวเดี๋ยวมองหลังด้วยมองหลังด้วยเผื่อจะมีซอมบี้วิ่งมา อ่าไม่มีขอฟาร์มของก่อนเออทำไมผมรู้สึกว่าผมฟาร์มของได้เยอะนะเนี่ยตัวดิ มันฟาร์มของได้เยอะเฉยเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดกระโปรงหลังรถทำไมแล้วเนี่ยกระสุนเหลือยี่สิบเจ็ดในแม็กอีกสิบสองเหลือน้อยแล้วตอนนี้ทุกคนกระสุนเนี่ย ไอตัวนี้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอเคฟาร์มของมาก่อนไม่พบของอีกแล้วอันนี้ได้สองชิ้น อันนี้ก็ไม่พบของ อันนี้ได้สี่ชิ้นเลยโอ้ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องมาฟาร์มซอมบี้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็หารถด้วยต้องเลือกรถคันไหนที่มันแรงๆอ่ะอยากได้รถที่มันแรงๆไม่อยากได้รถที่มันอืดๆแล้วเปลี่ยนจากรถอ่าขนสัมภาระมาเป็นรถธรรมดาเออแบบนี้ก็ไม่แรงนะ แบบนี้ก็ไม่แรงเฮ้ยแบบนี้แรง แต่มันก็ดูไม่เท่ด้วยอยากได้รถเท่ๆอ่ะรถสวยๆแรงๆมันจะไป drop อยู่ที่ในเมืองนะอยู่ที่แถวบริเวณร้านแต่งรถนั่นแหละโอ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้วิ่ง ตรงไหนวะอ๋อไอตัวนี้นี่แหละที่ผมยิงไปเมื่อกี้เนี่ย เสียงมันยังไม่หายสองตัวสุดท้ายครับทุกคนสองตัวสุดท้าย โอเคยิงไกลก็ยิงโดนมามามาขอฟาร์มของก่อนขอฟาร์มของก่อน อันนี้ไม่พบของเลยอ่ะ ตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะถ้าวิ่งไปเนี่ยอ่ะวิ่งไปวิ่งไป ตอนนี้ก็เดินขากระเพกซะหน่อย เปลี่ยนมาเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันขอใช้เป็นมุมมองนี้เอ้ยเดี๋ยว มีมาหนึ่งตัวจมน้ำไปซะ มาฟาร์มของมาไม่พบของไม่คุ้มเลยทุกคนไม่คุ้มเลย ยิงยากกันเนี่ยยิงยากกันเนี่ยเดี๋ยวนะมันมีเกิดด้านหลังอีกแล้วเนี่ย เกิดด้านหลังแบบนี้ก็ยิงโอเคยิงโดนอยู่อันนี้ก็ยิงโดน ไม่เปลืองกระสุนจริงๆเอา ยิงว่าไปหนึ่งนัดตอนนี้กระสุนปืนพกไม่มีแล้วทุกคนกระสุนปืนพกเหลืออยู่แค่สิบเอ็ดนัด แล้วก็ที่ยังไม่ reload อีกสามนัด รวมกันแล้วเป็นสิบสี่นัด โอเคฟาร์มของก่อนฟาร์มของก่อน ฟาร์มไม่ได้อ่ะสองชิ้นยังดีที่ยังได้อยู่ผมก็ต้องใช้แบบประหยัดด้วยนะกระสุนปืนกลแล้วก็กระสุนลูกซองเนี่ย กระสุนลูกซองมี สี่สิบแปดนัดในแม็กอีกแปดนัดปืนกลมีหนึ่งร้อยแปดสิบนัดโอเคก็ยังถือว่าได้อยู่ อยากได้รถอยากได้รถเอ่อรถนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยเป็นรถสองประตู ไม่เอาดีกว่าทุกคนเออว่าแต่ผมจะขึ้นจากที่นี่ยังไงเนี่ยต้องขึ้นเขาเหรอผมว่าน่าใช่แหละต้องวิ่งขึ้นเขาตรงนี้ แล้วก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าผมสามารถวิ่งขึ้นได้หรือเปล่าเพราะตรงนี้มันเป็นทางที่ขึ้นภูเขาด้วยมันเป็นทางชันนั่นเอง ขึ้นได้ไหมไม่รู้ต้องรอครับจังหวะนี้อ่ะขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะต้องขึ้นฝั่งนี้ต้องขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจจะขึ้นได้ก็ได้เอาขึ้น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  เฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวหาทางขึ้นใหม่ดีกว่าทางนี้ขึ้นไม่ได้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะติดอะไรติดอะไรถ้าเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วเดินมันจะเดินไม่ค่อยสะดวกนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มันจะเดินแบบติดติดขัดขัดๆเดี๋ยวผมว่าผมกลับทางเดินดีกว่านะไปเก็บของแล้วก็ออกจากที่นี่เลยไม่แน่ใจนะทุกคนว่า part นี้ผมจะย้ายแคมป์ไปด้วยหรือเปล่านะย้ายไปอยู่ในเมืองเลยเดี๋ยวขอวิ่งกลับทางเดินไม่แหละไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกลับไปในเมืองหรือเปล่าไปหารถในเมืองก็น่าจะดีนะโอเคเดี๋ยวผมขอว่ายน้ำไปเลยนะเพื่อความรวดเร็วด้วย ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้ดักทางหรือเปล่าเดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่ก่อนนะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ใช้ snipe ส่องอ่าล่วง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  เอาขึ้นสิโอเค ขอส่องดูก่อนว่ามีซอมบี้หรือเปล่าเออที่แถวบริเวณนี้ซอมบี้ก็น่าจะหายหมดแล้วแหละ อ่าหายไปที่เรียบร้อยสามารถขึ้นได้เดี๋ยวต้องไปเก็บของกันก่อนนะเดี๋ยวผมมาไปเก็บของด้วยเลยแล้วกันนะเดี๋ยว part นี้ผมจะย้ายแคมป์ไปด้วยนะย้ายเข้าไปอยู่ที่แถวบริเวณใกล้ๆเมืองเอาใกล้ๆเมืองก็ได้ แต่ต้องไปเคลียร์ซอมบี้ซะก่อนอุ้ยตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยเอาติดอะไรเนี่ย เออขึ้นได้หรือเปล่าวะโอเคทุกคนตรงนี้ขึ้นได้ เหนื่อยใจกับเทเวอร์ที่เดินแบบนี้ตอนแรกไม่โดนซอมบี้ตบไม่เป็นไรนะพอโดนซอมบี้ตบเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย เดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วก็เก็บแคมป์ไฟแล้วก็โต๊ะ craft มาทุกคนได้เวลาที่เราจะย้ายแคมป์กันแล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้กี่ part วะเนี่ยผมมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสักสอง part นะโอเคเก็บ barrier มาด้วยต้องเก็บไปให้หมดครับจังหวะนี้ตอนนี้ไม่สามารถเก็บ barrier ได้แล้วเพราะว่ากระเป๋าเต็มมันเองกระเป๋าใบตั้งใหญ่แต่เก็บไม่ได้ก็คงไม่แปลกหรอกที่เก็บไม่ได้แผ่นไม้อย่างใหญ่อะโอเคเฮ้ยล่วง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 เอาล่วงลงมามาลงมาให้ฟาร์มของ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีซอมบี้วิ่งนะด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาไปซื้อทำไม เมื่อ part ไหนผมก็จำไม่ได้นะมันก็แบบนี้แหละทุกคนผมไปซื้อเฉยเลยเอ้าเดี๋ยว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  ผู้รอดชีวิตมาได้ไงผู้รอดชีวิตมาได้ไง เอ้า ดูดีผู้รอดชีวิตก็ตามมาเฉยเลยงั้นเอาเป็นว่าผมไล่คุณออก ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วเออมันไล่ออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนจำไม่ได้อ๋อโอเค แต่กดไล่ออกก่อน ผมก็ไล่ออกไปหลายครั้งอยู่นะแต่ไม่ออกเนี่ย ประมาณเมื่อ part ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะทุกคนที่ผมเคยไปซื้อร้านในฝั่งนู้นเนี่ย มันไปซื้อผ้านั่นเองมันเป็นการกด E เหมือนกันไงมันก็เป็นการซื้อของโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงโอ้ยเยอะจริงเยอะจริง ต้องยิงตัวที่มันวิ่งก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่ทันนะทุกคนยิงไม่ทัน เอายิงดิยิงดิกระสุน reload กระสุน reload ขอใช้เป็นปืนพกดีกว่านะปืนพกก็เหลือน้อยแล้วด้วยจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โดนหลังโดนหลังเอามาได้ไงวะมาได้ไงวะนี่นี่ล่วงลงไปซะ ตัวสุดท้ายครับทุกคนตัวสุดท้าย โอเคหมดแล้วโอ้โหดูดิ ยังเยอะเดี๋ยวขอฟาร์มของกันก่อนนะทุกคนมีซอมบี้วิ่งมาหนึ่งตัวตรงนี้อย่างนี้ต้องจัดการซะก่อน ยิงไปก่อนเผื่อบางทีมันอาจจะวิ่งมาฝั่งนี้ก็ได้ตามจริงมันก็ตามเสียงปืนพวกเราชีวิตที่ผมไล่ออกไปเมื่อกี้นะมันตามเสียงปืนไปฝั่งโน้น แล้วตอนนี้ก็มีพวกโจรเกิดอีกแล้วเนี่ยตรงไหนวะน่าจะแถวๆบริเวณนี้แหละ โอ้ตอนนี้ฟาร์มของได้เยอะมากเลยทุกคนดูดิหนึ่งชิ้นสองชิ้นเดี๋ยวได้ได้นะมีอีกหนึ่งตัว มาไล่ฟาร์มของแล้วครับจังหวะนี้เป็นอะไรที่ฟาร์มของง่ายนะถ้าซอมบี้มันไม่กระจัดกระจายกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกโจรพวกโจรทุกคนลืมดูลืมดูอันนี้ต้องระวังทุกคนเพราะว่าพยายามอย่ายิงให้มันโดนรถพวกนี้นะเดี๋ยวมันจะระเบิด โอเคร่วงไปหนึ่ง ร่วงสอง ตัวสุดท้ายครับถือไม้เบสบอล ยิงไม่โดนเลยโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดนโอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจอขาวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมต้องหาผ้าพันแผลก่อนนะขึ้นบนหลังคารถก่อนอันนี้รถผมใช่ไหมเนี่ยอ่าอันนี้รถผม part นี้ก็มีเสบียงสัมภาระด้านบนเฉยเลยมามามาเดี๋ยวผมขอใช้ผ้าพันแผลก่อนแป๊บหนึ่งต้อง craft ผ้าพันแผลเพิ่มโอเคผ้า bandage สามารถ craft ได้ ใช้ไปให้เต็มเลยแล้วก็ craft เพิ่ม craft ได้สิบพอดีเลยโอเคประมาณนี้แหละก็ถือว่า craft ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าแถวๆบริเวณนี้มีซอมบี้ตรงไหนที่ผมยังไม่ได้ฟาร์มบ้างเอาแล้วก็มีเรือดำน้ำด้วยทุกคนเป็นเรือดำน้ำที่ผมได้ซื้อไว้นะถ้าเกิดว่าเราซื้อพื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีเรือดำน้ำให้เราเลย อันนี้ไม่พบของเดี๋ยวนะบั๊กอะไรแล้วเนี่ย โอเคน่าจะหมดแค่นี้แหละมาเดี๋ยวผมขอเข้าไปในเมืองไปหารถในเมืองก็ได้นะ ห่างจากที่นี่ไกลหรือเปล่ากี่กิโลเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่สำหรับการตั้งแคมป์ก่อนเอาเป็นแถวๆบริเวณนี้ก่อนก็ได้นะ แถวๆร้านอาหารเนี่ยหรือไม่บางทีก็อาจจะตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนแต่มันก็จะเหมือนกันกับตรงนี้เลยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ มันเป็นทางตันนั่นแหละว่าง่ายๆ โอเคมาเดี๋ยวต้องหาทางออกให้ได้ก่อนทางนี้เนี่ย ตอนนี้อาหารก็ลดไปเยอะแล้วด้วยไม่ได้กินอาหารเลยเดี๋ยวผมขอกินอาหารกันแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีเยอะหรือเปล่าเนี่ยโอเคขอกินก่อนสิบห้าชิ้นเลยเนี่ย กินไปกินไปโอเคตอนนี้น้ำเต็มแต่อาหารไม่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอกินใหม่ขอกินใหม่โอ้ขับก็ช้าทำไมมันเออจังเลยเนี่ยต้องขับเข้าไปในเมืองสี่กิโลตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนจากที่มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเป็นไมล์ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น เค เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยนะ กิโลเมตรหรือเปล่าก็น่าใช่แหละจากไมล์นะตอนแรกถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนมันก็คงประมาณสักสามไมล์นะแต่นี้เป็นกิโลเลยเป็นสี่กิโลก็ถือว่าไกลอยู่นะ ไกลมากๆเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่ารถจะรอดหรือเปล่าตอนนี้อาการไม่ค่อยดีเลย เหมือนเครื่องจะพังนะขับไประยะหนึ่งแล้วมันก็จะมีเสียงด้วย นั่นไงนั่นไงอาการแบบนี้ไฟออกท่อกันเลยทีเดียวนี่ไงนี่ไงตอนนี้กระสุนปืนพกผมก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยไม่สามารถเลือกอาวุธได้เลยตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวกระตุกอะไรเนี่ยในอุโมงค์นี้จะมีซอมบี้หายตัวอย่างแน่นอน เฮ้ยนี่ไงหายตัวแล้วหนึ่งตัว จะว่าหายหรือเปล่าอ่ะนี่ไงไม่รู้ว่าทำไมมันต้องหายด้วยนะดูดิ มันชอบหายตัวมากเลยเป็นอะไรที่โคตรจะน่ากลัวเลยนะด้านหน้าผมก็จะเป็นปั๊มน้ำมันไหนๆก็ผ่านปั๊มน้ำมันแล้วเดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันสักหน่อยละกันถ้าผมขับรถไปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะไปโผล่ทางปั๊มน้ำมันเก่านะที่ผมเคยตั้งแคมป์แต่ก่อนเนี่ย แต่ part นี้ผมอยากจะเข้าเมืองขอรถเข้าไปเติมน้ำมันก่อนตอนนี้น้ำมันมันก็ไม่ลดสักเท่าไหร่นะมันมีเยอะอยู่แหละแต่อยากเติมเฉย โอเคเติมน้ำมันเลย เต็มถังกี่บาทวะเนี่ย หนึ่งจุดสี่เก้า ดอลลาร์เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ตรงกันนี่หว่าหมดไปสามสิบเอ็ดดอลลาร์เลย ซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งชนสิครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอย่าชนเดี๋ยวรถมันจะพังลืมไปห้ามชนเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าชนรอบนี้ก็คือพังเลยนะหมายถึงว่าชนพวกรถเนี่ย แต่ถ้าชนซอมบี้ก็จะไม่เป็นไรนะมันชนได้หลายตัวอยู่แหละแต่ชนไปนานๆเดี๋ยวมันก็จะพังเอง ไปครับจังหวะนี้ ขับรถกันต่อเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาถึงพิกัดเป็นที่เรียบร้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมที่แถวบริเวณนี้มันไม่มีซอมบี้เลยทุกคนมีซอมบี้ก็มีน้อยอ่ะพอจอดรถแล้วมีซอมบี้เฉยเลย มาดูกันว่าในนี้จะมีรถดีๆหรือเปล่าอยากได้รถที่มันเร็วและแรงไม่อืดเหมือนเต่า โอ้กระตุกอะไรแล้วเนี่ยทุกคนกระตุกมากเลยตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะขับรถกันต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยก็ไม่ไกลจากอ่าที่นี่สักเท่าไหร่นะในเมืองเนี่ยอ่ะมีเรือใบด้วยนะอยากจะลองไปตรงเรือใบสักหน่อยแต่ไม่รู้ว่าต้องว่ายน้ำไปหรือต้องขับเรืออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พังหรือเปล่าเนี่ยอ่าไม่พังมีซอมบี้วิ่งมาหนึ่งตัวตรงนี้ ไม่พังแต่ก็ระวังเกิน ดูดิมีอาการควันขึ้นไปที่เรียบร้อยโอ้สภาพของผมไม่ไหวเลยนะเนี่ยกระตุกมากเลย กระตุกบางช่วงนะไม่ได้กระตุกไปว่าต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะขับรถไปที่ร้านแต่งรถนะเพื่อที่จะไปหารถนั่นเองเพราะว่ารถเท่ๆสวยๆมันจะไป drop ตรงนั้นกันหมดเลย ถ้าอยากได้นะบางทีมันก็ไม่ drop ถ้าเราไปแล้วเราโชคดีเราอาจจะเจอก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่า ได้เวลาทิ้งรถคันนี้แล้วก็ไม่ได้ทิ้งหรอกจอดไว้ที่แถวบริเวณนั้นนั่นแหละมันก็น่าจะมีแบบว่ายกเลิกการ save รถนะให้รถมันหายจากไอคอนเนี่ย ถ้ามันทำได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยรู้สึกว่ามันนานจังเลยเนี่ยในการขับรถเข้าเมืองนานจริงนานจริงต้นไม้แถวบริเวณนี้มันเป็นสีน้ำตาลหมดเลยเนี่ยเป็นเอ่อต้นไม้ที่ดูสวยมากเลยจากปกติแล้วที่มันเป็นสีเขียวเนี่ย มันก็ได้เป็นสีเหลืองโอ้ยเดี๋ยวนะถ้าคลิปนี้มันไม่ลื่นหรือมันกระตุกผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะทุกคนดูดิ ดูดิหันซ้ายหันขวาไม่ได้เลยพอเข้ามาในเมือง ไม่มีตังค์อัพคอมเลยนะช่วงนี้เนี่ยคือไม่มีเลยจริงๆจะอัดคลิปทีไรต้องไปปิดแอปทุกแอปเลยนะเนี่ยถ้าไม่ปิดแอปบอกเลยว่าเล่นไม่ได้ หรือก่อนที่จะอัดก็ต้องไปเช็คก่อนว่ามีแอปไหนเปิดบ้างตอนเวลาผมเปิดคอมแล้วมันก็จะมีแอปเปิดนะมันก็มีให้ตั้งค่าแหละแต่ผมขี้เกียจตั้งค่าต้องไปปิดแอปก่อนต้องเช็คทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พัดลมต้องพร้อมด้วยไม่ให้คอมร้อน เอาละทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยโหใจจะขาดเฮ้ยรถเท่ว่ะต่อให้มันจะดูแปลกๆก็ตามนะแต่มันก็ใช้ได้เลยทุกคน นี่แหละเป็นรถที่ผมต้องการโอ้โหได้สักทีแรงหรือเปล่าเนี่ยแรงหรือเปล่ายกล้อได้ไหมอ่ะยกล้อไม่ได้ เฮ้ยถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่นะสี่ประตูซะด้วยนะเนี่ย มาได้เวลาที่ผมจะ save รถ เออ save ไปเลยโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้รถผมมีกี่คันแล้ววะเนี่ยตอนนี้รถของผมมันก็มีหลายคันอยู่นะอันนี้หนึ่งคันเป็นรถถัง อันนี้เป็นมอไซค์แล้วก็รถไฟฟ้าเป็นสามคันสี่คันห้าคัน หกคันนะถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยจะไม่นับรวมกับเฮลิคอปเตอร์นะ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มันนับเป็นรถไม่ได้นับเป็นคันไม่ได้เองมีทั้งหมดสี่คันนะทุกคน แล้วมันก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะเฮลิคอปเตอร์ผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้รถมาแล้วที่ผมต้องไปหาที่ตั้งแคมป์ก่อนตั้งแคมป์ในเมืองเอาเป็นแถวแถวบริเวณไหนดีอะทุกคนพื้นที่ตั้งแคมป์เนี่ย พอเข้ามาในเมืองแล้วก็หาพื้นที่ตั้งแคมป์ไม่ได้นะ เอ่อจุดไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดสักครู่ละกันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนี่ไงเป็นแถวแถวบริเวณ เอ่อตรงจอดเฮลิคอปเตอร์โอเคตรงนั้นก็ได้ รถคันนี้ล้อมันต่ำเกินไปนะขับขึ้นฟุตบาทไม่ได้เดี๋ยวมันจะชนนั่นเองในเมืองก็เงียบเกินแต่พอจอดรถก็รู้เรื่องเลยนะซอมบี้มันจะเยอะมากๆเลยเนี่ย หนึ่งกิโลกว่าโอเคเดี๋ยวขับรถไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นะหนึ่งกิโล ถ้าเป็นไมล์ก็คงห้าสิบไมล์มั้งประมาณนี้แหละผมก็ไม่เก่งเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอยากไปตั้งแคมป์เร็วๆแล้วไม่อยากขับรถแล้วตอนนี้เนี่ยกระตุกเกิน โอเคโอเคตอนนี้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วด้านหน้านี่เอง เกือบถึงแล้วทุกคนโอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสิโอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นคือการยิงซอมบี้ออกจากแถวบริเวณนี้นะก็คือการเคลียร์ซอมบี้แหละว่าง่ายโอเคน่าจะไม่มีซอมบี้นะหรืออาจจะมีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาทุกคนได้เวลาวางเต็นท์กันก่อนผมจะต้องเช็คซอมบี้กันก่อนในการเช็คซอมบี้ต้องวางเต็นท์นะทุกคน เอ่อเต็นท์อยู่ไหนเต็นท์เต็นท์โอเคเต็นท์มีอยู่สองอันแล้วก็วางตรงนี้เลยมุมเดิมมาเนี่ยทุกคนมุมเดิมเลย มีซอมบี้เดินเข้ามาสองตัวสามตัวเดี๋ยวนะต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่ม หนึ่งตัวตรงนี้ เอ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้วิ่งมาทุกคน ยิงเสร็จก็ต้องฟาร์มของด้วยอ่ามีซอมบี้วิ่งมาหนึ่งตัว ตรงนี้มันเข้าได้เหรอตรงนี้มันเข้าได้นะผมจำได้เลย หลังด้วยหลังด้วยโอเคหลังไม่มีหลังไม่มี จะมีมาเรื่อยๆเลยนะเราต้องยิงไปให้หมดก่อนก็ต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรในการยิงซอมบี้เนี่ยนี่ไงมันมีทางเดินตรงนี้โอเคเดี๋ยวฟาร์มของมาก่อนอันนี้ได้ของมาหนึ่งชิ้น มีวิ่งมาหนึ่งตัวที่ไม่มีเสียงอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะวิ่งมาแบบไม่มีเสียงเนี่ย หน้าแหกกันเลยทีเดียว วิ่งมาแต่ละตัวนี้โอ้โหมีแต่ตัวน่ากลัว สองชิ้นสี่ชิ้นก็ถือว่าได้อยู่ อันนี้ด้วยไม่พบของเลยฟาร์มใหญ่จริง หรือบางทีมันก็อาจจะได้สองชิ้นก็ได้นะอ่ะไม่พบของ ได้สามชิ้น ถ้าตอนเวลาเราฟาร์มของถ้าของมันได้ประมาณสักสองชิ้นเท่ากันมันก็จะไม่นับนะทุกคน มันก็จะกระพริบเห็นไหมที่มันกระพริบตรงเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านี่ไงมันกระพริบแบบนี้ถ้าเกิดว่าได้ของสามชิ้นเหมือนกันนะมันก็จะกระพริบด้านในยังไม่ได้ไปฟาร์มของเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปฟาร์มของด้านในด้วยไม่แน่ใจว่าจะมีซอมบี้มาอีกหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าก็น่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวต้องทำแคมป์ก่อนทุกคนแล้วต้องทำแคมป์โดยการวางประตูเดี๋ยวผมต้องวางประตูก่อนประตูนี้เป็นอะไรที่วางยากอยู่นะ โอเคครับมาหนึ่งอันแล้วก็ วางจากตรงนี้ดีกว่าถึงมันจะได้เปิดประตูง่ายหน่อยเราจะต้องวางแบบนี้เพราะว่าประตูมันจะเปิดได้แค่ข้างเดียวนะไม่รู้มันจะหันไปด้านไหน เอ่อเป๊ะหรือเปล่าเนี่ยโอเคเอาประตูหันมาฝั่งนี้เฉยเลย ได้ไหมได้ไหมปิดประตูไว้ก่อนโอเคได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปก็วาง barrier ไว้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยไม่ต้องวางให้มันเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ ประมาณนี้แหละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มีแคมป์ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแต่มันก็จะมีเศษซากดอกแบบนี้นะถ้าเป็นด้านในพื้นที่โล่งๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่สะอาดตาสักหน่อยเดี๋ยวผมต้องมาวาง barrier ตรงนี้ก่อนนี่แหละที่เราจะพลาดไปไม่ได้นะตรงนี้มันจะมีซอมบี้เดินเข้ามาด้านหลังตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่มีซอมบี้นะตรงนี้เนี่ย ดูดิเป็นพื้นที่โล่งเลยด้านหลังตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวนะมันเดินเข้ามาได้ยังไงอ่ะผมลืมล็อกประตูนี่หว่าผมลืมล็อกประตูทุกคน เดี๋ยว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 ต้องไปล็อกประตูก่อนฟาร์มของมาสองชิ้นอ๋อได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอไปล็อกประตูกันก่อน ลืมล็อกประตูได้ยังไงครับเนี่ยเอาผมก็ล็อกไปแล้วนี่ ว่าแต่มันเข้ามาได้ยังไงอ่ะลืมไปมีหนึ่งจุดที่ผมต้องปิดไว้ด้วยนี่ไงตรงนี้นี่แหละ จะลืมไม่ได้จะลืมไม่ได้วางปิดตรงนี้ไปเลยสองอันโอเคไม่ต้องเป๊ะมากนี่แหละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องวางแคมป์ไฟด้วยแคมป์ไฟก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็โต๊ะ craft เอ่อโต๊ะ craft มีสองแล้วก็กล่องเก็บอาวุธด้วยโอเค วางไว้ด้านข้างตรงนี้แหละไม่ต้องไปวางที่ไหนไกล ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่มมันเองมาเดี๋ยวผมขอนอนกันก่อน นอนได้นะไม่ต้องเคลียร์ซอมบี้แล้ว ตอนนี้ยังไม่เช้ากี่โมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นอนเพิ่มครับผมนอนเพิ่มอีกเก้าชั่วโมงเก้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงวะจำไม่ได้ อ๋อตื่นมาก็ฝนตกกันเลยทีเดียวโอเคทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม